สวัสดีครับ 1 ETC นะครับ สำหรับกิจกรรมช่วงกักตัวนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในห้องนี้ทุกวันเลยครับ ทุกวันตั้งแต่ตื่นจนนอนเลยเพราะว่าช่วงกักตัวเนี่ยผมก็ต้องแยกบริเวณกับภรรยาด้วย ดังนั้น 14 วันครับ อยู่แต่ในห้องนี้ออกไปกินข้าวก็สวมหน้ากากแล้วก็แยกพื้นที่กัน ก็เจอหน้ากันไกลๆคุยกันไกลๆนะครับ แต่ก็มีโอกาสได้อยู่ห้องนี้เป็นหลักเลย ก็เป็นห้องทำงานครับ ก็ทำอะไรได้ทำหลายอย่างที่ ค้างไว้ครับ อย่างเช่น demo เพลงเก่าๆ ขุดมาเรียบเรียงใหม่ แล้วก็ หยิบนู่นหยิบนี่มาเล่นในห้องนะคือใช้เวลาในห้องคุ้มค่ามาก ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะกักตัวเนี่ย ETC ก็เพิ่งทำซิงเกิลล่าสุดเสร็จกันพอดีครับ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยว สัก ประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยเดี๋ยวน่าจะได้ชมเพลงกัน ได้ชมได้ฟังเพลงกันนะครับ ก็ซิงเกิลมาจาก ETC นะครับ ก็ช่วงนี้ติดตามผลงาน ETC นะครับ ก็ติดตามได้นี่นะครับ ขอเพลงเข้ามาได้ที่ Mellow 97.5 นะครับ Take care นะครับทุกคนครับ